ฝนที่ตกต่อเนื่องในจังหวัดจันทบุรีมาตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมา ซึ่งวันนี้เข้าสู่วันที่ 3 ของสถานการณ์น้ำท่วม โดยในหลายพื้นที่ยังไม่คลี่คลาย และขยายวงกว้างเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่ทางการเกษตร โดยขณะนี้มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบประกอบไปด้วยอำเภอมะขามจำนวน 3 ตำบล อำเภอขลุงจำนวน 4 ตำบล อำเภอเมืองจันทบุรีฝั่งตะวันตก 1 ตำบลนอกจากนี้ยังมีผู้เสียชีวิตจากสาเหตุจมน้ำเป็นเด็กชายอายุ 11 ปี เหตุเกิดในพื้นที่อำเภอมะขาม ล่าสุดทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดจันทบุรีได้เปลี่ยนธงแจ้งเตือนเป็นสีเหลืองติดตั้งไว้ที่บริเวณสะพานวัดจันทนารามเพื่อแจ้งเตือนให้ประชาชนบริเวณชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจของจังหวัดจันทบุรียกสิ่งของขึ้นที่สูงและเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งขณะที่ทางโครงการชลประทานจังหวัดจันทบุรีได้เปิดประตูระบายน้ำคลองภักดีรำไพทุกบานเพื่อเร่งระบายน้ำลงสู่ทะเลป้องกันผลกระทบน้ำท่วมในเขตเศรษฐกิจของตัวเมืองจันทบุรีทั้งนี้หากไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มสถานการณ์จะกลับเข้าสู่สภาวะปกติภายใน 1-2 วันนี้ อย่างไรก็ตามทางจังหวัดยังคงแจ้งเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยยกของขึ้นที่สูงไว้ตลอดฤดูฝนนี้และติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดหากประชาชนได้รับผลกระทบและต้องการความช่วยเหลือแจ้งได้ที่อำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือสำนักงานปภ.จังหวัดจันทบุรีและสายด่วน 1784 ตลอด 24 ชั่วโมง